สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ เอาอาหารมาแบ่งปันให้กระรอกน้อย อยู่ในสวนสาธารณะ หม่องเก่าหม่องเดิม หม่องที่เฮาออกมา แล้วเฮามีความสุข จุดใดหม่องใดที่เฮามีความสุข เฮาก็อยากออกมาเล่นประจำเนาะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นแต่นำกระรอกน้อย เพราะว่าเป็นความสุขทางใจอีกช่องทางหนึ่งครับ มื้อนี้กระรอกน้อยลงหลายพี่น้อง หว่างหนึ่งนี่เจ้าตุ้ยนุ้ยมาหาไล่กวนเขาอยู่ บ่รู้ตุ้ยนุ้ยหายไปไสบัดนี้ ม่วนนี้กำลังกินเต็ม กำลังกินเต็มอิ่มพี่น้อง กระรอกน้อยกำลังอ้วนกำลังพีครับ นั่งกินดีๆ ดู ซ้ำตุ้ยนุ้ยหนีนี่ นั่นหมู่เจ้าบ่ได้กินแซ่บนี่ เอาตกใจ น้อยตุ้ยนุ้ยมากวนบ่ได้กินแซ่บเด้อหมู่เจ้า กำลังเปลี่ยนขนมาเป็นขนยาวพี่น้อง แต่ละตัวอ้วนตุปุติปิอยู่ ความงามความน่ารักของแต่ละตัวก็แตกต่างกันไปพี่น้อง เมื่อกี้เจ้าตุ้ยนุ้ยมาไล่กวนเขา เสียงเหยี่ยว เสียงเหยี่ยวฮ้องกระรอกน้อยก็แตกบึ้นบึ้นอยู่พี่น้อง กระรอกน้อยออกหลาย เหยี่ยวก็มาหลายพี่น้อง เหยี่ยวมาถ่าสาบฉวยกินกระรอกน้อยม่วนนี่ ตัวใดประสบการณ์น้อยก็เสียรู้ให้ตัวเหยี่ยวพี่น้อง ปุ๊ ตุ้ยนุ้ยมาแล้วพี่น้อง ไล่กวนเขาอีกแล้ว หายไปบางหนึ่งนี่กลับมาอีกแล้ว เจ้าพ่อ บ่ได้กินแซ่บแล้วเจ้าตุ้ยนุ้ยมานะ โอ้ย ตุ้ยนุ้ย ไอ้ ไล่กัดไล่กวนเขาเบิดแล้วพี่น้องตุ้ยนุ้ย อันนี้มากินแล้ว ตุ้ยนุ้ยนี้แหละ กระรอกน้อยบ่นิ่งพี่น้อง จับภาพค่อนข้างลำบาก ลายหูลายตาแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำพี่น้องนำ บ่สามารถที่จับภาพได้เต็มที่พี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยบ่นิ่ง กระรอกน้อยแล่นวนอยู่น่ะ อย่างน้อยๆก็เป็นความสุขทางใจเฮาเนาะพี่น้อง จุดใดที่มีความสุขเฮาก็อยากออกไปย่างเล่น อยากไปเลาะเล่น อยากไปอยู่ใกล้ชิด ตัวหนึ่งแล่นไปกินอยู่เทิง ดีใจนำกระฮอกน้อยพี่น้อง กระฮอกน้อยกำลังกินอิ่มเต็มที่เลยช่วงนี้ เพราะหมากไม้ทั้งต้นไม้ก็กำลังหลาย เขากินแบบอิ่มหนำสำราญ กินแบบสะสมไขมันเต็มที่นะพี่น้องช่วงนี้ อันนี้ นั่งกินดีๆ ดู เป็นกระฮอกน้อยที่มาจากธรรมชาติ มาจากป่าจากดง แต่ว่าสามารถเข้าใกล้ชิดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้อง ขี้ระหวาดระแวงไปเบิดบัดนี้ เพราะว่าเจ้าตุ้ยนุ้ยกวนเขาหลาย บ่สามารถที่จับภาพนิ่งๆ ได้นะพี่น้อง เป็นขี้ระหวาดระแวงไปเบิด ถืกตุ้ยนุ้ยไล่กวนหว่างหนึ่ง ถ้าเกิดตุ้ยนุ้ยบ่อยู่ก็ไคอยู่ครับ จากตุ้ยนุ้ยกินอิ่มแล้ว กระรอกน้อยพวกนี้จึงได้กิน อันนี้ นั่งกินดีๆ ดู ธรรมชาติบ้านเขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง นกน้อยตัวนี้ก็งามขนาด เสียงดังเลยพี่น้อง นก เสียงปานพญาเหยี่ยว <laughs> พุ้น ตัวร้ายแล่นข้ามทางมาแล้วพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยตัวร้าย พระเอก เสือเฒ่า เก๋าเกมกว่าหมู่เพิ่น อ้วนก็บ่ใหญ่ส่ำเขาส่ำเดะนี่ แต่ว่าเก่งพี่น้อง ไล่กัดเขาตะพึดตะพือ ม่วนนี่รู้สึกโตใหญ่กว่า แต่ว่าย้านตุ้ยนุ้ย อยู่ที่ประสบการณ์เนาะพี่น้อง บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮา ประสบการณ์เขาเก๋าเกมกว่า ก็ต้องยอมแพ้เขา ย้อนความขี้ย้าน บ่เห็นฮอดเม็ดถั่ว หวาดระแวงไปเบิดพี่น้อง เพราะว่าตุ้ยนุ้ยไล่กวนเขาหลาย กิน อ้าว ตุ้ยนุ้ยบ่อยู่ เพิ่นยังกวนกันเองอยู่ กิน ฟ้าวกิน น้อยตุ้ยนุ้ยมาบ่ได้กินแซ่บแล้วหมู่เจ้า นั่น เว้าบ่จบคำมาแล้ว มาแหงนหน้าแท้แลเบิ่งอยู่ เอ้า บ่ได้กินแซ่บแล้วหมู่เจ้า ตุ้ยนุ้ยอยู่นี่ เบิ่งเพิ่นยังอยากไปไล่กวนเขาอยู่พี่น้อง เอา ไล่คุบคอม่วนอีกซะเนาะ ไล่คุบคอ โอ้ย ตุ้ยนุ้ยดื้อดื้อ ม่วนนี่ผมก็กองไว้ให้กินอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นอยู่บ่เป็นสุขนะ กลับมาอีกเลย จะแม่นดื้อคักดื้อแน่เจ้า บ่ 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 อยากมาคุบแต่กล้อง อัน สายตาเพิ่นสิงเบิ่งหมา ก็จะจูงหมาตัวบักใหญ่มาพี่น้อง มันกระรอกน้อยสิแล่นขึ้นกกไม้ <laughs> แตกสวดขึ้นกกไม้บาดเดียว ไอ้ ไปบ่ได้จูงมากวน ก็เป็นธรรมดาครับ หมากับกระรอกมันบ่ถืกกันอยู่แล้ว ไป เขาจูงหนีแล้วพุ้น หัวเหม่ง จูงหมา อ้าว ตุ้ยนุ้ยดันไปกวน ไอ้ พุดออกพุดเข้าอยู่ บ่กินพี่น้อง แต่ว่าเก็บอาหารไปถมไว้ เอาอาหารแล่นข้ามทางไป เดี๋ยวก็กลับมากวนหมู่เขาอีก เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม บ๊ายบาย